3 เหตุผลที่คุณต้องมาเลือกรถในงานมอเตอร์โชว์ 1. คุณจะได้เปรียบเทียบรถยนต์ได้หลากหลายแบรนด์ พร้อมรับข้อเสนอสุดประทับใจ 2. คุณจะได้เลือกรถยนต์ดีๆ สักคันแบบไม่กดดัน 3. คุณจะได้พบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวัน พบกันที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 42 ตามมาตรฐานการชมงานในแบบวิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข 24 มีนาคมถึง 4 เมษายนนี้ ณ Challenger Impact เมืองทองธานี
ครอบครัวสโคฟจัดพิธีสวดพระอภิธรรมศพนายเฟลมมิ่ง สโคฟกรรมการผู้จัดการบริษัทซานฟรานเคบิ้นจำกัดที่ศาลาการบำเพ็ญกุศล1วัดราชโพธิ์ทองตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครอบครัวสโคฟครอบครัวเอี่ยมสำอางและครอบครัวจอมพิทักษ์ร่วมกันจัดพิธีสวดพระอภิธรรมศพนายเฟลมมิ่ง สโคฟกรรมการผู้จัดการบริษัทซานฟรานเคบิ้นจำกัดในคืนที่3โดยมี STEENBERG JOHNAON LAI PODGER เป็นเจ้าภาพพร้อมด้วยสจ.สมถวิล พูลเกตุสมาชิกสภาอบจ.สมุทรปราการเหล่าบรรดากลุ่มเพื่อนก๊วนนักกอล์ฟและโรงเรียนนานาชาติเบิร์กลีย์ชาวเดนมาร์กอังกฤษสวีเดนมาเก๊าตลอดจนทีมแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เพื่อนสนิทมิตรสหายและผู้ที่รู้จักคุ้นเคยกับครอบครัวสโคฟครอบครัวเอี่ยมสำอางและครอบครัวจอมพิทักษ์เดินทางมาร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมศพในคืนที่3กันอย่างพร้อมเพรียงโดยมีนางสาวกฤชกรสโคฟและคุณแม่พัฒสอนจอมพิทักษ์ให้การต้อนรับสำหรับนายเฟลมมิ่ง สโคฟเป็นชาวเดนมาร์กทำงานอยู่ที่บริษัทซาฟรานเคบิ้นจำกัดตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทซาฟรานเคบิ้นจำกัดป่วยเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมากและเข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์8 เดือนก่อนจะเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2564 มีภรรยาเป็นคนไทยชื่อนางสาวกฤชกรสโคฟและมีบุตรชาย2คนชื่อเด็กชายไซมอนและเด็กชายเซบาสเตียนสโคฟโดยทางครอบครัวสโคฟได้ตั้งสวดอภิธรรมมาตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคม 2564 และจะมีพิธีฌาปนกิจศพในวันที่ 25 มีนาคม 2564 เวลา 17 นาฬิกาณ เมรุวัดราชโพธิ์ทอง
ครับและในลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเชิญทุกท่านครับตั้งใจ
มนาวาลสาลัง
นะครับหนึ่งสองสาม
All right, keep in touch. We'll see you soon. Yeah.
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน